สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล มีเหรียญสี่เหรียญเป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาท เป็นเหรียญแปลก เป็นเหรียญ error coin เป็นเหรียญที่มีราคาซื้อขาย มาให้ข้อมูล เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกัน ก่อนที่จะไปติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้มาประกาศรับซื้อ ไม่ได้มาประกาศขาย แต่มานำเสนอให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมคนชอบเหรียญได้รับชมเท่านั้น ก็ไปชมเหรียญแรกนะครับ สี่เหรียญนี้เป็นแบบไหน มีราคาซื้อขายอย่างไร นี่คือด้านหน้า นี่ก็คือด้านหลัง เหรียญนี้จะเป็นเหรียญพระเศียรขวางนะครับ เหรียญพระเศียรขวาง เหรียญวัดขวาง ก็ไปดูกัน นี่คือพระเศียรขวาง ต่อไปก็ไปดูวัดขวาง นี่คือเหรียญแรกนะครับ เหรียญที่สอง เหรียญที่สองก็เป็นเหรียญวัดขวาง ก็ไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านพระเศียรขวาง ต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญที่สาม เหรียญที่สามก็จะเป็นเหรียญพระเศียรขวาง ดูพระเศียรขวางแล้วก็ไปดูวัดขวาง เหรียญที่สี่เหรียญสุดท้าย เหรียญสุดท้ายไปดูวัดจะมีความผิดปกติ เป็นวัดเอียงวัดล่ม วัดขวาง เนี่ยนะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้ มีความนิยมมีราคาซื้อขาย เหรียญละสามร้อยบาทถึงห้าร้อยบาท นะครับ ก็นำมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ